ดีค่ะ พบกับป้าซากินเที่ยวอีกแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ พามาดูเมืองดูบรอฟนิก อ่านก็ไม่ค่อยถูกเหมือนกันนะคะ ภาษาโครเอเชียนะคะ ถ้าผิดพลาดยังไงขออภัยด้วยนะคะ เอ่อ เป็นเมืองที่อยู่ชายทะเลนะคะ ตะวันออกของตามกันมาดูเลยค่ะ หลังจากเดินเที่ยวชมเมืองจนอ่อนแรง เราก็มาพักที่โรงแรมแห่งหนึ่ง อันนี้ป้าจะไม่เอ่ยชื่อโรงแรมแล้วนะคะ นอนพักหนึ่งคืนตอนเช้าก็มาเติมพลังด้วยอาหารเช้าที่จัดเต็ม ป้าก็จัดเต็ม ดูสิคะ ไม่รั้งรอใครเลยค่ะ เริ่มเลย รีบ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  ไปกับทัวร์นี่ช้าไม่ได้นะคะ นี่ค่ะ สำหรับป้าสบายมากค่ะเราเตรียมออกเดินทางกันแล้วนะคะ เพื่อจะไปขึ้นกระเช้ากันนะคะ เย้ เรามาถึงเคเบิลคาร์กันแล้วนะคะ อันนี้ดูของคนอื่นไปก่อนนะคะ สำหรับเราคิวยาวอยู่ค่ะ ภายในกระเช้าที่ขึ้นมาแน่นเหมือนรถเมล์ไทยเลยค่ะ มองดูข้างล่าง รู้สึกเสียว ใจแวบแวบแวบเหมือนกันนะคะเนี่ย แต่ก็ยังดีกว่า เคยเจอที่ญี่ปุ่น อันนั้นน่ากลัวมาก ยิ่งขึ้นสูงมันแกว่งไปแกว่งมา แต่นี่มันเป็น มันใหญ่กว่าค่ะ ลักษณะต่างกัน ก็ ขึ้นมาถึงข้างบนแล้วนะคะ ก็พัก ใจพักกาย เดินชมวิว ถ่ายรูป กัน เกือบทุกมุม ภาพสวยๆ วิวข้างล่างสวยมากเลยค่ะ มองจากด้านบนเห็นคนข้างล่าง ตัวนิดเดียว มันเสียวจริงๆค่ะ เรา ชมทิวทัศน์ บนยอดเขา สวยงามเรียบร้อยแล้ว เราก็ จะลงกันแล้วนะคะ นี่ไม่ค่อยตื่นเต้นเท่ากับ ตอนขึ้น ตอนขึ้นหวาดเสียวกว่า ตอนลงก็เออสบายใจ อ้าวลงก็ลงไปสิแล้วแป๊บเดียวตอนขึ้นนี่นานกว่าจะถึง ตอนลงนี่แป๊บเดียวถึงพื้นแล้ว จากลงจากกระเช้าแล้วถึง ข้างล่าง ก็จะเดิน ชมเมืองกัน ขาก็ยังสั่นไม่หายเลยค่ะ ตอนนี้คุณป้า ก็เดินลำบากอีกนะคะเพราะว่าบ้านเมืองเขา เอ่อเหมือนกับเป็นบันไดขึ้นลงขึ้นลง ตึกรามบ้านช่องไม่ได้อยู่กับพื้นนะคะอยู่บน ภูเขาค่ะ น่าจะเป็นเรียกว่าภูเขาเพราะมันจะทำเป็นชั้นชั้นชั้น ตาม ถึงพื้นราบ สักที คุณป้าแล้วก็เมื่อยแข้งเมื่อยขา มากเลยค่ะอันนี้ก็มาชมร้านค้า ร้านรวงขายอาหาร เขานั่งกันตามสบายเลยค่ะ เราเดินมาได้ระยะหนึ่งก็เข้ามาที่โบสถ์ วิหารค่ะวิหารคาทอลิกนะคะ แล้วก็ทะลุผ่านมาเรื่อยๆมาที่ร้านอาหารกลางวันเย้ ได้ทานข้าวแล้วค่ะเหนื่อยมาก เหงื่อนี่ท่วมตัวเลยค่ะอันนี้โชว์หมวก มาดูซิว่าวันนี้กลางวันนี้เราทานอาหารอะไรกันค่ะตอนแรกเขาก็ต้อนรับด้วยชาอุ่นๆอร่อยมากเลยค่ะ ชาเขาชื่นใจมากเลย หอม นี่ก็ชมบรรยากาศภายในร้านระหว่างรออาหารก่อนนะคะ ป้าก็จะไม่ลังรอขอแชะแชะแชะ ก่อนนะคะ หลังจากเราอิ่มหนำสำราญกันแล้วนะคะ เราก็ออกมาเดิน ชมวิวรอบๆร้านนะคะ ซึ่งร้านนี้อยู่ ตั้งอยู่ที่ชายทะเลค่ะ โบราณจอด โชว์อยู่นะคะ อันนี้ก็ ทุกคนทานเสร็จก็จะออกกันมา อันนี้ให้ดูราวตากผ้าค่ะ เพื่อนพ้องในกลุ่มนะคะ สวยจังเลยค่ะ ภาพนี้ ค่ะคุณป้าก็เมื่อยขาค่ะ ขอมาแชะตรงนี้อันนี้หน่อยนะคะ เก็บภาพ ภาพความทรงจำ ว่าต่อไปเราจะได้มาอีกหรือเปล่า ไม่น่าจะได้มา เพราะว่ายิ่ง น้ำหนักตัวมากเท่าไหร่ก็เดิน ยากมาก นี่ก็เป็นป้อมปราการนะคะ ที่ไว้ป้องกันศัตรูไม่ให้เข้ามาในเขตเมืองได้ เหมือนกับกำแพงกรุงศรีอยุธยาเลยค่ะ อันนี้ก็เป็น เมืองชายทะเล หมู่บ้านชายทะเล ค่ะ สาวๆเขาก็ได้ขึ้นมาถ่ายภาพกัน ส่วนคุณป้าก็รอข้างล่าง ขอรูปอย่างเดียวค่ะ จากฝีมือสาวๆนะคะเนี่ย เยี่ยมจริงๆค่ะ อันนี้คุณป้าไม่สามารถที่จะเดินลัดเลาะขึ้นไป บนกำแพงได้นะคะ แล้วก็เดินทางมาถึง ร้านอาหารที่เราจะ ดินเนอร์กัน เย็นนี้นะคะ ก็เป็นเมืองชายทะเลอีกนะคะ อันนี้แอบถ่ายเรือ เรือเขานะคะ เรือเขาจอด มันเป็นท่าจอดเรือ ที่เหมาะมากค่ะ นี่ดูบรรยากาศนะคะ เรามาถึงค่ำพอดี แสงไฟสีสวยมาก ยอช จอดเต็มไปหมด สวยนะคะ งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลา ถึงเวลากลับที่พักกันแล้วนะคะ อิ่มท้องสบาย บ๊ายบาย พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ